แก ช่วงนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ท้องไส้ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ โอ้ นั่นน่ะสิท้องผูกมาแล้วสามวันเลยนะแก เออแม่งอยู่ได้ไงวะ ขี้อ่ะอยู่ในท้องฉันสามวันที่มันไม่ออกมาแกทำไงดีวะ ฉันเข้าห้องน้ำทีนึงแบบ บางทีเป็นชั่วโมงบางทีสองชั่วโมงบางทีเป็นครึ่งวันอ่ะเพื่อนคือแบบลำบากใจมากไปปรึกษาหมอหมอบอกให้กินน้ำเยอะๆกินผักเยอะๆฉันก็กินเอาไว้แกแต่ก็ยังเป็นอยู่อ่ะเออทำไงดีวะคือเริ่มรู้สึกว่า กูขี้ไม่ออกมีตัวช่วยเจ๋งๆป่ะเพื่อนเออตอนนี้ฉันแบบไม่ไหวแล้วอ่ะเอออะไรนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ Metox เหรอ กล่องสีเขียวเนี่ยนะ เขาบอกว่าบรรจุเจ็ดซองมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอะแกเขาบอกว่า อ๋อ ขับถ่ายไม่ดีกินแล้วระบบขับถ่ายจะดีขึ้นแล้วก็ อะไรนะ ดีท็อกสารพิษด้วยห้าระบบโหดีขนาดนั้นเลยเหรอแกโอ้โห อะไรนะ กินแล้วหลายคนขับถ่ายดีขึ้นพุงยุบโอ้โหต้องกินแล้วล่ะแป๊บหนึ่งฉันต้องจัดเขาให้กินยังไงอะเพื่อน ฉันขอดูหน่อย อ๋อมีเจ็ดซองกินวันละหนึ่งซอง ชงกับน้ำโอเคโอเคเดี๋ยวฉันไปชงแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ฉันขอบคุณแกมากเลยนะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ฉันวันนี้กราบขอบคุณแกจริงๆถ้าฉันขี้ออกนะฉันจะกิน Metox ไปตลอดชีวิตเลยเพื่อนบอกเลยโอ้ขอบคุณแกมากๆเลย ตอนนี้นะคะครูพินกำลังเข้าร่วมแคมเปญรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้และชอบคลิปนี้ครูพินฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า แล้วก็ใครที่มีปัญหาท้องผูกขับถ่ายยากนะคะครูพินแนะนำตัวนี้เลยกินดีมากนะคะกับ Metox ดีท็อกห้าระบบของเราค่ะช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้นพุงยุบและที่สำคัญดีท็อกสารพิษห้าระบบเลยนะคะทุกคนยิ่งกินยิ่งผิวใสที่สำคัญหุ่นดีด้วยนะจ๊ะ